สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน นิกกี้เปิดใจยกบ้าน สี่สิบ ล้านให้ก้อย เปิดตัวคบหาดูใจกันมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วสำหรับคู่รักดาราดังนิกกี้ณฉัตรกับก้อยอรัชพร ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่มักมีโมเมนต์น่ารักน่ารักหวานๆออกมาให้ได้เห็นกันอยู่ตลอดเลยทีเดียว งานนี้ทำเอาคนโสดอิจฉาตาร้อนกันหนักมากล่าสุดนิกกี้ก็ได้เปิดใจเผยว่าถ้าเป็นอะไรไปจะยกบ้านให้ก้อย เพราะน้องชายกับแม่คงผ่อนต่อไม่ไหวเพราะผมเป็นหนี้บ้านอยู่อีกสิบห้าล้านไอ้เมาส์น้องชายมันจะผ่อนไหวเหรอแม่ผมจะผ่อนไหวเหรอไม่งั้นโดนยึดผมเสียดายค่า interior ไปแล้วคนเดียวที่ผ่อนไหวก็น่าจะเป็นก้อยก้อยเขาก็มีบ้านของเขาเองแต่ว่าเงินเขาเยอะกว่าแม่ผมเยอะกว่าไอ้เมาส์เยอะกว่าผมก็ต้องยกให้เขาถ้าเกิดผมเป็นอะไรไปเขาก็ไม่รู้ตัวเป็นการบังคับไว้เพราะไม่งั้นบ้านโดนยึดแน่บอกเขาจริงๆแล้วหรือยังว่าจะยกให้ต้องพูดซ้ำอีกทีหนึ่งถ้าตายบ้านยกให้ก้อยพูดจริงๆเพราะว่าเป็นหนี้บ้านแม่ผมไม่มีตังค์ผมต้องผ่อนบ้านเดือนละ สี่ถึงห้า หมื่นแล้วแม่ผมยังขอตังค์ผมอยู่เลยจะผ่อนได้ไงแล้วถามก้อยหรือยังว่าเขาจะเอาไหมเขาต้องเอาสิเพราะบ้านหลังนั้นเขาเป็นคนเลือก interior เขาก็เป็นคนเลือกหมดผมแค่เป็นคนจ่ายตังค์ยังไม่ใช่เรือนหอแต่ถ้าแต่งงานกันก็อยู่หลังนี้แหละที่ไม่อยากพูดเพราะคนชอบหาว่าหลงแฟนแต่ว่าเวลาผมซื้อบ้านผมก็ให้ก้อยเลือกทำ interior อะไรก็ให้ก้อยเลือกผมก็มีหน้าที่จ่ายตังค์อย่างเดียวถ้าวันหนึ่งแต่งงานกันก็มาอยู่บ้านหลังนี้ก็คือเรือนหอนั่นแหละถ้าวันหนึ่งนะทำไมมันไม่ดียังไงถ้าผมไปพูดชัวร์ๆสมมติวันหนึ่งไม่ใช่ไอ้นิกกี้ขี้โม้อีกแล้วพูดไปเลยไม่ได้เดี๋ยวคนชอบหาว่านิกกี้หลงแฟนไม่ได้ก็คนมัน in love จะทำยังไงได้เนอะท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ